โอเคครับ ก็มิวกันด้วยนะครับ อ่าสำหรับอ่าวันนี้คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการอ่าแนะนำรูนนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ สำหรับใครที่รีบก็หามาใส่ก่อนก็ได้นะครับ อ่าสักครู่นะครับก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ อ่าสำหรับการอัพรูนอ่าระบบหลักๆที่เข้ามาเลยนะครับ ก็จะคือ รูนใหม่นะครับ แล้วก็ระบบการอัปเดตอัปเกรดรูนนะครับ ก็ผมอัพสีม่วงเป็นเลเวลสอง สี่เม็ดแล้วนะครับ ก็แต่ละเม็ดอ่าเพิ่มขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อการอัพหนึ่งครั้ง อ่าใช้ วงล้อขาวๆนี้นะครับ อ่าสีม่วงขั้นแรกใช้อยู่ ห้าสิบ นะครับ ขั้นที่สองใช้ หกสิบ แล้วขั้นที่สามใช้ เจ็ดสิบห้า นะครับ อ่าเห็นเซิร์ฟนอกเขาอัพอยู่ที่เลเวลสิบนะครับ ไม่รู้ตันอยู่ที่เวลสิบหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับ อ่ารูนที่ไม่ใช่สีม่วงนะครับ ขั้นแรกอัพ ยี่สิบ นะครับ ขั้นที่สองอัพ ยี่สิบห้า นะครับ ขึ้นซึ่งจะถูกกว่านะครับ อ่าสำหรับคนที่อยากรู้ว่ารูนใหม่ที่เข้ามามีอะไรบ้างนะครับ ก็ เข้ามาตรงที่รวบรวมรูนนะครับ กดเลือกนะครับ เอาระดับสอง ระดับสาม ระดับสี่ออกเลยนะครับ ให้ดูรหัส อ่า ระดับห้าเลยนะครับ อ่า เลื่อนลงมาเนี่ยครับ โจมตีธาตุ เจาะธาตุ จะไม่เหมือนพวกนะครับ นี่นะครับ เจาะธาตุ ก็คุณสมบัติก็ตามชื่อเลยนะครับ เจาะธาตุบวกสิบหกนะครับ ไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันที่สองเป็นโจมตีธาตุนะครับ เหมือนพลังโจมตีกับเจาะเกราะนะครับ ก็ถ้าให้เลือกนะครับ เซิร์ฟนอกเขาจะใส่เจาะธาตุกันนะครับ ต่อไปเป็นสีฟ้านะครับ รูนที่เข้ามาใหม่ก็จะมีต้านทานธาตุนะครับ ก็ มีเจาะเกราะก็ต้องมีป้องกันนะครับ แล้วก็เลือดของสัตว์ขี่นะครับ เลือดยานพาหนะนะครับ ก็สามารถใส่ได้สองอันนะครับ เป็นต้านทานธาตุพลังชีวิตหรือต้านทาน critical นะครับ ก็ถ้าฝั่งตรงข้ามยิงมาติดคีก็สามารถลด damage ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเลเวลยิ่งสูง ค่าสถานะติดตัวก็ยิ่งเยอะนะครับ ก็ขนาดต้านคีห้าสิบหกสิบก็ยิงไม่ค่อยติดคีกันแล้วนะครับ สำหรับอ่า รูนพลังชีวิตของสัตว์ สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์ขี่นะครับ ต้องขออภัยด้วยก็เซิร์ฟนอกเขาใช้ สองอันนี้อยู่นะครับ เลือดของสัตว์ขี่กับต้านทานธาตุนะครับ ก็ระดับสีม่วงมีอยู่สองอันนะครับ ที่เขาใช้กันนะครับ ก็จะมี ธาตุกับพลังนะครับ กับพลังธาตุนะครับ ขอสำหรับธาตุอธิบายง่ายๆก็ อ่า อัตราการแปลงธาตุเพิ่มขึ้นนะครับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะธาตุนะครับ ก็คือเพิ่ม เพิ่มธาตุให้เราแรงขึ้นนะครับ เพิ่มธาตุให้เยอะขึ้นนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ธาตุว่างั้นแหละครับ แล้วก็ อ่า เจาะเกราะธาตุนะครับ อันต่อไปเป็นลบการแปลงธาตุก็คือเจาะเกราะ เจาะลดธาตุนะครับ ทำให้ฝั่งตรงข้ามธาตุน้อยลง อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็สองอันนี้ เอามาต้านกันนะครับ แล้วอันนี้เป็นเจาะเกราะธรรมดานะครับ ไม่ใช่เจาะเกราะธาตุนะครับ
ก็มีพริกแห้ง แตงกวา ตะไคร้ หัวหอมแดง กระเทียม
ขับขี่เหมือนเดิมครับ เพิ่มพลังป้องกันพาหนะกับ เอช พี พาหนะนะครับ ก็ถ้าสายยื้อแบบ
กวา
late game ก็เลือดสัตว์เลี้ยงจะหายไปตอน turn ที่สามนะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ
มะนาว จริงๆ ในส่วนของรสชาติ
ก็รูนโจมตีธาตุนะครับ
ไม่ได้ผงชูรส หลังจากปรุงรส
ก็
คลุกเคล้าให้ทุกอย่าง
จะใช้อันไหนก็ได้นะครับ โจมตีธาตุก็คือ ตีธาตุแรงขึ้นนะครับ แต่อันนี้คือแปลงธาตุก็คือเพิ่ม เพิ่มธาตุให้เยอะขึ้น ก็จะตีธาตุแรงขึ้น แต่สิ่งที่ได้แถมมาคือได้เจาะเกราะธาตุเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่ง อาจจะดีกว่านะครับ ธาตุ ธาตุวีนี่ อ่า น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ต้านทานธาตุนะครับ ใครสำ สำหรับใครที่อยากถึกนะครับ ก็สามารถใช้ไปก่อนได้นะ เพราะว่าช่วงแรกๆน่าจะหากันไม่ได้หรอกครับ เวลห้า สี่เม็ด แล้วก็กระหน่ำยิงนะครับ ต้านทาน critical แล้วก็พลังโจมตีนะครับ บวกอีก สี่สิบห้า นะครับ ความเหนียวตามชื่อเลยครับ ต้าน critical กับเลือดนะครับ อ่า สองอันนี้ อารมณ์เหมือนพอๆกันนะครับ ความคล่องแคล่วนะครับ ต้าน critical อ่า ต้านทาน critical ก็คือ เวลาติด critical ก็จะลด damage นะครับ กับลดอัตรา critical ของฝั่งตรงข้ามนะครับ เขาเขียนไม่ค่อยถูกนะครับ ก็มีสองอันนะครับ ก็ไม่รู้เป็นอันไหนบ้างนะครับ ผมก็ยังไม่มีนะครับ รอมีจะมารีวิวอีกทีนะครับ ก็สำหรับการได้รับ ก็กดมาที่รับรูนเลยนะครับ ก็อยู่ในร้านนะครับ มีโอกาสสุ่มได้แน่นอนนะครับ อันนี้คือไม่ได้นะครับ ก็ถ้าใครรีบก็ใช้ทองสุ่มนะครับ แต่ผมแนะนำว่าค่อยๆเก็บไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ก็คลิปต่อไปเดี๋ยวน่าจะเป็นเจ้าสุ่มสัตว์ขี่นี่นะครับ ชับสัตว์ขี่นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัพรูน อ่ะมาดูรูนลงดันผมด้วยนะครับ ก็ critical หกสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ แต่ละเม็ดบวกมา ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดอันนี้เป็นเวลสี่นะครับ โอ้โห แล้วก็เม็ดเล็กนะครับ ก็จะทยอยอัพเม็ดเล็กให้เต็มก่อนนะครับ ก็ค่อยๆอัพไปทีละเม็ดนะครับ อย่าไปอัพทีเดียวแบบเวลห้าเลยนะครับ เพราะว่าใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับ เราเฉลี่ยเฉลี่ยไปจะได้เยอะกว่านะครับ ก็สำหรับตอนนี้ อ่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของตั๋วสนุกนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็รีบๆลงรีบๆแลกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สิ่งที่แนะนำครับ ทองครับ จำเป็นอย่างมากเลยครับตอนนี้ ชิปพลังงานนะครับ แล้วก็น้ำค้างครับ แล้วก็ทองตรงนี้ครับ แลกอันละหนึ่งนะครับ เห็นว่าน้อยๆแบบนี้นะครับ ก็ผมได้ไปทำการคิดรวมๆมาแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่น กว่าทองเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมแลกไปหกร้อยครั้งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอัตราการแปลงให้ดูนะครับ อ่า คิดง่ายๆครับ ถ้าเราใช้เพชรซื้อนะครับ ห้าสิบ เพชรได้ ยี่สิบ อันนะครับ ห้าสิบ เพชรถ้าไปร้านค้าจำกัดเวลา สิบ เพชร หนึ่งพัน นะครับ นี่ครับ ห้าสิบ เพชรก็ได้อยู่ สี่พัน ตีเป็น ห้าพัน เลยแล้วกันนะครับ ห้าพัน ทอง อ่า แล้วมาดูตรงนี้ครับ ตัว ยี่สิบ อันนะครับ สิบ อัน สองพันห้าร้อย ครับ ยี่สิบ อัน ห้าพัน ครับ อ่า เหมือนเอามาแลกตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่เราได้ดันประจำวันนะครับ อ่า ถ้าเราใช้ ticket ซื้อนะครับ มันก็จะเท่าทุนกันนะครับ แต่ถ้าเราเอามาซื้อ ตรงนี้ตรงนี้ลืมครับ <laughs> นี่ครับทุกคน วันหนึ่งลงได้สี่ครั้งนะครับ เราจะได้สองร้อยนะครับ ก็เราซื้อครั้งละยี่สิบห้านะครับ สองครั้งก็ห้าสิบนะครับ ห้าสิบเพชรได้หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยครั้งนะครับ สองหมื่นห้าพันนะครับ หนึ่งร้อยเพชรได้สองหมื่นห้าพันนะครับทุกคน ก็เป็นการแปลงเงินได้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงให้ดูนะครับ ก็น่าจะบวกกันได้อยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอไปดูกล่องก่อนนะครับ ในตัวน่าจะมีอยู่ อ่า ไม่มีนะครับ น่าจะเปิดไปหมดแล้ว โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ อ่า เรื่องเกี่ยวกับรูนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดู อ่า แป๊บหนึ่ง มันเลื่อนทุกคน อันนี้คือเพิ่มเลื่อนพาหนะตรงนี้นะครับ สำหรับรูนที่เอามานะครับ ก็พลังป้องกันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า มีคอมเมนต์ในช่องด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เลเวลปีกนะครับ ทำไมถึงอัพปีกไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ ผมยังอัพไม่ได้ครับ สิบเก้าไปยี่สิบ จำเป็นต้องมีขนปีกถึงระดับ ห้าสิบเก้า นะครับ อ่า ต้องดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขนปีกถึง ห้าสิบเก้า นะครับทุกคน ขนปีกหาจากไหนนะครับ นี่ครับ ขนปีกเทพตรงนี้ครับ เลเวลตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมเลเวล ห้าสิบแปด อยู่นะครับ โอ้โห แม่งไม่ถึงว่ะ ขาดอีกนิดนึงนะครับทุกคน ก็อัพต่อไปเป็น ห้าสิบเก้า นะครับ เราถึงจะอัพปีกเต็มนะครับ ก็สำหรับปีกนะครับ หาได้จากในดันเจียนนะครับ ก็แทบจะบอกทุกคลิปเลยนะครับ นี่นะครับ รี รีดันเจียนครั้งสุดท้ายนะครับ อ่า ช้าหน่อยนะครับ ก็เอาเป็นว่านี่ครับ ดินแดนปีศาจ เรากดรีชั้นที่สูงที่สุดของเรานะครับ เสร็จแล้วเรามากดดูของรางวัลประจำวันนะครับ นี่ครับ วันพรุ่งนี้เราก็จะได้ อ่า ตรงนี้นะครับ ปีกเอล ไม่อันใดก็อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เขียนน้ำค้างสามหยดแน่นอนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับว่าในหยดน้ำค้างมีอะไรบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ มีปีกที่เราอยากได้ไหมครับ ก็ส่วนตัวผมอัพปีกสีขาวตันแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกสองปีกนะครับที่ยังไม่ได้ ก็เก็บไปก่อนนะครับ ไม่เสียดายนะครับ ก็จะเปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เขาไม่หายไปไหนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็บอกในคลิปแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ